เรื่องที่แทรกขึ้นมาเมื่อวานเราเล่าให้ฟังว่ามีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษการปลอมลายเซ็นของบิ๊กโจ๊กในการเข้าพิธีรับเข็มวปอเนี่ยค่ะล่าสุดมีความคืบหน้ามาแล้วนะคะหลังจากที่รองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจไปแจ้งความเอาผิดบิ๊กโจ๊กกรณีที่ส่งลูกน้องเข้ามาปลอมลายเซ็นในการซ้อมย่อยพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและเข็มพระราชทานวปอล่าสุดต้นสังกัดบอกแบบนี้ค่ะว่าไม่สามารถเอาผิดบิ๊กโจ๊กได้เพราะเขามีข้อกำหนดไว้อยู่แล้วว่าใครไม่ว่างส่งผู้แทนมาได้
อา
นี่ค่ะเป็นเอกสารลงทะเบียนวันซ้อมย่อยนะคะพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วก็เข็มพระราชทานวปอรุ่นที่หกสิบห้าซึ่งเป็นระบุวันที่เจ็ดแล้วก็แปดมีนาคมทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษณพงศ์กันชัยกิจท่านรองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจท่านนำไปเป็นหลักฐานค่ะแจ้งความดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องโทษฐานปลอมลายเซ็นแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยเข้าซ้อมแทนนะคะโดยไปแจ้งที่สน.สุทธิสารค่ะเนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยบิ๊กโจ๊กไปต่างประเทศอยู่สหรัฐนี่นาทำไมถึงมีลายเซ็นมาเข้าร่วมซ้อมได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งลายเซ็นที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นการลงทะเบียนเพื่อให้บิ๊กโจ๊กมีสิทธิ์เข้าร่วมพิธีจริงในวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา พอลายเซ็นในเอกสารเอามาเปรียบเทียบกับเอกสารราชการเก่าที่บิ๊กโจ๊กเคยเซ็นไว้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็พบว่าโอ้คนละเรื่องเลย ลายเซ็นแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะล่าสุดมีแหล่งข่าวจากต้นสังกัดวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอชี้แจงแล้วค่ะว่าการซ้อมย่อยพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและรับเข็มพระราชทานวปอรุ่นที่หกสิบห้านักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเขาทราบขั้นตอนกันดีใครมีเวลาหรือไม่มีเวลามาซ้อมซึ่งเขาจะมีการกำหนดตารางไว้ล่วงหน้านะคะว่าซ้อมกี่วันมีซ้อมย่อยซ้อมใหญ่บางคนไม่ว่างติดภารกิจก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ตัวแทนมาดำเนินการได้ค่ะส่วนการลงนามเปรียบเสมือนการลงนามเพื่อให้เห็นว่าตัวแทนของเขาเข้ามาแล้วนะมาถ่ายรูปแทนมาซ้อมแทนนักศึกษาบางคนก็มีตัวแทนมาเช่นกันไม่ใช่แค่บิ๊กโจ๊กคนเดียวนะคะซึ่งก็มีอยู่หลายคนก็มองว่าไม่ได้มีสาระอะไรเขามาซ้อม แต่ไม่ได้มาซ้อมในวันนั้นเพราะติดงานกก็ส่งคนมาแทนแต่คนเซ็นเนี่ยอาจจะพลาดตรงที่ตอนเซ็นน่ะมันควรจะเซ็นว่าทิวาพรมาแทนบิ๊กโจ๊กไม่ใช่เซ็นเป็นชื่อบิ๊กโจ๊กไปเลยเข้าใจไหมมันเลยเหมือนกับว่าคุณน่ะ
อืม อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วอื
ไปปลอมลายเซ็นเขาทำไมล่ะอย่างนี้ค่ะก็เลยบอกว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสมในจุดนี้แต่มันก็เป็นการแจ้งกันเองภายในและเป็นข้อกำหนดในวปอดังนั้นเรื่องนี้ไม่เอาผิดบิ๊กโจ๊กนะคะไม่ได้มีการเอาผิดอะไรไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรท่านว่าแบบนี้
มๆ อา อืมคือ อืม ก็จริง ๆ ก็เซ็นชื่อตัวเองไปเลย แล้วก็บอกว่าแทน
อืม
แบบนี้ใช่ไหมคะ?